สมาคมวอลเลย์บอลยืนยันนะครับจะใช้โค้ชยะลุยซีวีลีกต่อไปหลังทัวร์นาเมนต์จบก็เดี๋ยวว่ากัน
ค่ะ
เรื่องของการเปลี่ยนโค้ชนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนายกสมาคมอย่างคุณสมพรใช้บางอย่างยืนยันนะครับว่าโค้ชยะทำต่อจบตรงนี้ปุ๊บอ่ะก็เดี๋ยววัดผลงานกันไปซึ่งผมว่าเอาตรงๆนะ
อืม
ซีวีลีกอ่ะ คือต่อให้เราจะแย่อะไรมากกว่านี้ยังไงเราก็ได้ ด้วยมาตรฐานมันควรจะต้องได้ถูกป่ะเพราะถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่แค่เรื่องของโค้ชยะอย่างเดียวนะ
ค่ะ ใช่ อืม
คือตัวนายกสมาคมก็โดนแรงกระเพื่อมหนักเพราะตอนนี้แฟนกีฬาก็ไม่ happy
ใช่โดนหนักมากๆ
อ่าพูด โดนหนักโดยรวมนะครับเพราะว่าการจัดการมันดูแบบวกไปวนมาอะไรเงี้ยแต่แต่ผมว่าด้วยแนวทางของเขานะเขาคงคิดว่าเฮ้ยมันไปได้แต่ณวันนี้ที่เราตั้งคำถามคือ เราอยู่ระดับโลกกันอยู่แล้วไง
อืม
แต่เราจะต้องไปให้มันแบบขยับขึ้นไปข้างบนได้แล้วอะ
ใช่ค่ะ
เออคือเราจะรอให้ถึงวันที่ชาติอื่นที่เขา ขึ้นมา เป็นระดับโลกแล้วเขาจะมาดีดเราลงมาหรือเปล่าเพราะเราก็อยู่ท้ายๆในระดับโลกนะ
อืม ใช่ค่ะ
ถ้าพูดถึงอะว่ากันตามหลักอะแต่เราก็ยืนระยะได้ดีซึ่งนักกีฬารุ่นพี่เขาทำมาต่อเนื่องแล้วรุ่นน้องตอนนี้มาสานต่อมันยังอยู่ในที่เดิมเนี่ยมันต้องคิดแล้วว่าเฮ้ย แสดงว่าการต่อยอดมันพอไปได้แต่ step ต่อไปอะ ไม่รู้ว่าเขาเขาคิดถึงการ move on แบบไหนไงจนแฟนกีฬาก็มองว่าเออมันมันวนอยู่กับที่หรือเปล่ายังทำแบบเดิมอยู่แบบนี้แล้วมันจะได้ผลที่ดีไหมนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ผมมองนะว่า ถ้าจะเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งก็ก็คงไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกก็อย่างที่เป็นข่าวไปแล้วแหละก็คงโค้ชออสนั่นแหละผมว่าคงรอรอโค้ชออสจัดการ
อืม
เรื่องส่วนตัว
ค่ะ
นะให้มันลงตัวมากกว่านี้ปรับชีวิตใหม่ด้วยเพราะว่าการจะมาฝึกซ้อมเนี่ยถ้าโค้ชออสจะลงกลับมาเป็นโค้ชทีเนี่ยสิ่งที่เขาเคยทำไว้ก่อนหน้านี้เขาทำงานหนักมาก
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วถามว่าต้องเรียนรู้นักกีฬาไหมจริงๆแทบไม่ต้องเรียนรู้เลยนะแค่ดันเด็กรุ่นหลังที่เขาเตรียมไว้
ใช่ ๆ
ขึ้นมาเพราะเด็กพวกนี้เขาก็เห็นตั้งแต่โอ้โหตัวเล็กเลย
ตั้งแต่เป็นดับใช่
อายุสิบกว่าเนี่ยบางคนก็ไปนอนอยู่ที่บ้านเขาเหมือนกันนะครับรับมาดูแลจากพ่อแม่เลยผมว่าตอนนี้
อืมใช่
ถ้าจะให้โอกาสคนไทยด้วยกันคนก็ยังคงมองกระแสว่าเออถ้าโค้ชออสมาก็ยังยังดีอยู่แต่ถ้าเกิดสมมุตินะทำแล้วไม่ดีอีกเนี่ย
ใช่ อืม
แล้วก็จะเปลี่ยนกันอีกจากกระแสโซเชียลโอ้โหนั้นมันก็เป็นเรื่องที่แบบ มันก็เป็นแรงเหวี่ยงนะ
ใช่
เออเป็นแรงเหวี่ยงที่มันก็ต้องเอาหลักการและเหตุผลมาคุยกันนะเพราะว่าถ้าสมมติอ่ะเปลี่ยนจากโค้ชออสอันนี้คิดไปไกลเลยเอาโค้ชต่างชาติที่คุณต้องการมา
อืม
อ่าซึ่งก็ไม่รู้หรอกว่าสมาคมมันจะไปดูคอมเมนต์หรือเปล่าซึ่งเขาคงไม่ดูหรอก
เขาไม่ดู
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเขียนปุ๊บแล้วมันกลายว่าตรงใจกับเขาเขาขึ้นมาเนี่ย
เชื่อว่าเขาไม่ดู
ก็กลายว่าเฮ้ย นี่ไงต้องเอาคนนี้มาเอาไปกลายเป็นว่าแฟนกีฬาก็บอกว่าเนี่ยสมาคมต้องทำตามแล้วซึ่งมันก็อาจจะเป็นมุมมองที่คราวนี้แหละมันจะเกิดความไม่เชื่อใจซึ่งกันและกันแหละ
อืม ใช่ค่ะ
นะครับในมุมนี้ก็ก็หวังแหละแล้วกันว่า มันจะไปต่อได้นะครับส่วนเรื่องของเม็ดเงินในการจัดการเนี่ย ก็คุยกี่ครั้งก็ยังงงว่าเอ๊ะค่าใช้จ่ายที่ผ่านมา ที่มันติดปัญหาเรื่องเงินเนี่ยมันมันติดตรงไหน
อืม
นะครับเพราะว่าเราไม่ทราบปัญหาภายในแต่ว่าถ้ามีการชี้แจงออกมาเป็นตัวเลขมันก็ไม่ได้ยากนะ
ค่ะ
ที่คนติดตามจะเข้าใจทั้งสื่อมวลชนทั้งแฟนกีฬาเช่นสปอนเซอร์ได้เท่าไหร่
อืม
แต่ละเจ้าให้มายังไงเอาไปจัดการอะไรบ้างเงี้ยอันนี้มันก็มันก็ต้องมีการชี้แจงออกมาเพราะว่า
ใช่
องค์กรพวกนี้มันเป็นองค์กรที่มันไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์อยู่แล้ว
อืม
นะคือทุกอย่างมันเอาไปใช้เพื่อส่วนรวม
ใช่ค่ะ
แต่ทำเพื่อกีฬาทีมชาติถ้าติดว่าไม่มีเงินก็แค่บอกมาว่ามันไม่มีเพราะอะไร
อืม
อ่าจะได้ดูว่าภาคเอกชนเขาเห็นปุ๊บโอ้มันไม่มีจริงนี่หว่า
ใช่
เดี๋ยวจะได้พร้อมเข้าไปสนับสนุนเพราะว่ากีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยไม่ใช่ว่าคนไม่สนใจนะผมว่าภาคเอกชนหลายเจ้าเนี่ย
สนใจ
เขาสนใจนะแต่ทำไมเขาถึงไม่เข้าไปอันนี้เป็นคำถามที่สมาคมเองต้องออกมาตอบให้สังคมได้รับทราบนะครับอ่าอันนี้ผมว่าผมพูดได้เท่านี้เพราะจริงๆเนี่ยมันมันพูดได้มากกว่านี้แหละแต่ว่าในในในมุมวันนี้ก็เห็นว่าบรรยากาศมันกำลังพอไปได้ก็เลยยังก้อมก้อมแก้มแก้มไปก่อนนะครับอยู่กับซีวีลีกไปก่อน
ใช่ค่ะ ค่ะ ได้
<laughs> จบตรงนี้แล้วค่อยว่ากันนะครับ
อ่ะก็มีโปรแกรมเหมือนกันค่ะพี่เจ สัปดาห์แรกค่ะ
ใช่ครับ
ก็เขาจะแข่งขันกันระหว่างวันที่ สองถึงสี่ สิงหาคมค่ะ อันนี้แข่งที่ประเทศเวียดนามก่อน แล้วก็สัปดาห์ที่สองเขาก็จะกลับมาแข่งที่ประเทศไทยของเราที่จังหวัดนครราชสีมา
ครับ
ก็ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ ซึ่งที่โคราชอันนี้มีนักข่าวของเราไปตามด้วย มีเป็นทางพี่ไอซ์เป็นทางน้องแบมไปติดตาม
อืม
ก็ติดตามกันไว้ค่ะ ก็เชื่อว่าน่าจะมีแบบมีข่าวหรือว่ามีคลิปวิดีโอเนี่ยมาฝากแฟนๆแน่นอนค่ะ
ครับ ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของไทยรัฐSport นะครับช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ